สวัสดีครับ ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ MC-ZombieThailan นะครับ ผม register เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยครับ ผมเพิ่งมาเล่นได้ สองสาม วันแล้วครับ อันนี้เป็น shop นะครับ ที่เขาจะสร้าง shop ไว้ เขาบอกว่าเขากำลังจะสร้าง spawn ให้เราใหม่นะครับ นี้ shop พี่เขามีสองชั้น อันนี้จะเป็นพวกการเกษตรนะครับ เพราะพวกเซิร์ฟพี่เขาบอกว่าชอบ แล้วก็จะมีสร้างบ้านกิจกรรมเนี้ยกิจกรรมสร้างบ้านพอเพียง เอาไปดูข้างบนดีกว่าเขาขายหัวกัน หัวสตีฟหัวซอมบี้ หัว skeleton หรือ creeper นะครับ มีขายครับ ไปไวๆดีกว่า หมดเสร็จจะได้เป็นเล่นครับ อ่า นี่ครับ ต่อไป เราจะมาดูเพศกันนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับ ผมจะมาเป็นเกย์ ปรับนี่ไง ผมเป็นเกย์แล้วนะฮะ นี่ครับ ปิด พี วี พี ครับ ปิด เอ้ย เปิดเนี่ย ปิดอยู่นี่ครับ อืม ตอนนี้ครับเป็น enchant นะครับ ไป ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วครับ ก็กดเวลกันเลยนะครับ เนี่ย กดเวลกัน กด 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 แจก ให้เวลเยอะมากพี่เขา อ่า นะครับ ก็มีชุดเหล็กที่เขามาให้เลย กับโปรเทคฐาน อันนี้เป็นรายชื่อแอดมินกับอีเวนต์นะครับ มาดูกันได้นะครับ ไปเร็ว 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 อ่า ต่อไปดูวาร์ปกันเลยนะครับ วาร์ป อันนี้เป็นวาร์ปสำหรับตรงกลางนี่คือเป็นกิจกรรมอย่างเดียวเลยนะครับ สองอันนี้ยังไม่เปิด เปิดแค่สามอย่างคือ วาร์ป home นะครับ สร้างบ้าน warp fish ตกปลา warp snow ครับ ใครที่ชอบแบบสร้างบ้านหิมะตกก็สร้างตรงนี้ได้ครับ อันนี้เป็นเครื่องโปรโมชั่นนะครับ จะมีดาบบวกพันนะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง พวกนี้ครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหมดครับ จะเป็นปืนนะครับ เยอะมากปืนเนี้ยเรามาเลือกกันเนี่ยครับ สองปืนนี้ไม่เปิดขายเพราะว่าเขากำลังหาปืนที่แรงที่สุด อันนี้เป็นเซตเพชรบวกพันนะครับ อยากสนสนใจอยากซื้อก็มาได้นะครับ ไม่มีใครสามารถตีเราตายได้ ลืมหัวมังกรนะครับ นี่หัวมังกร บวกพันเหมือนกันครับ สองหัวห้าสิบทูครับ หรือใครอยากไปเติมให้เพื่อนเราก็ได้ครับ ให้เขาเติมเพื่อนมาเล่นด้วยกันเงี้ย ช่วยกันออกตังค์ลดครึ่งได้หัวไปสองหัวเลย ให้ครับ อันนี้ก็ เป็น นี่ครับเป็นเครื่องเพชรแต่เขาบอกว่าจะเอาอันนี้เป็นเพชรให้หมด ตอนนี้ยังเป็นเหล็กครับแต่ชุดเป็นเพชรนะครับ แอดใหญ่กับแอดรองเขาก็ตอนนี้กำลังสร้าง spawn อยู่นะครับ อ่าเราก็มาดูครบกันแล้วนะครับ เราจะไปดู spawn ใหม่กันดีกว่า spawn ใหม่ของแอดครับ เราจะ ที พี ที พี เอ ไปหาแอดนะครับ แอดชื่ออันนี้นะครับ ที พี เอ ครับ นี่ เราหาแอดเขากำลังสร้างอะไรสร้างประตูวาร์ป เขาก็สร้างครับ นี้ก็เป็น ของฟรี Enchant นะครับ X E X P อันนี้ shop นะครับ นี่ spawn ใหม่ครับเขากำลังสร้างใหม่เดิมนี่เป็นไง ใหญ่กว่าเดิมครับ เซิร์ฟนี้ใจดีมากครับ ใครที่แบบ ตังค์ไม่ค่อยมีเติมซื้อยศแพงๆเนี้ยเขาให้มัดจำได้ครับ ผมว่าจะมัดจำเอายศอยู่เหมือนกันนะครับว่า แต่ตอนนี้ วี ไอ พี เขา ลดร้อยทูหมดทุกยศนะครับ วี ไอ พี ขนาดร้อยห้าสิบตอนนี้เหลือห้าสิบทูครับ เปิดใหม่ๆร้อนๆนะครับเซิร์ฟนี้ สวัสดีครับ มาเล่นกันนะครับขอบคุณครับ